จ่าสิบเอกอมรพิงค์แสงสกุลครับเป็นอดีตข้าราชการกองทัพบกสังกัดกองทัพภาคที่2ครับผู้ธุรกิจครับเดี๋ยวให้ท่านได้แนะนำตัวสักนิดหนึ่งครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันอภพรแสนศรีค่ะ ลีก็เป็นช่างเสริมสวยค่ะ ปัจจุบันก็ ลุยธุรกิจ BUG เต็มเวลาค่ะ
ผมได้รับโอกาสจากเพื่อนที่เป็น นักเรียนม.ต้น ซึ่งแรกๆไม่เข้าใจครับคิดว่าจะชวนมาขายของซึ่งผมรู้สึกว่าผมผิดหวังมาจาก เครือข่ายเดิมที่เคยทำเมื่อ 20 ปีที่แล้วนะครับแต่ก็ไม่ได้รับโอกาสทันทีผ่านไปปีเศษนะครับ ซึ่งเบื้องหลังของผมเนี่ยนอกจากผมเป็นข้าราชการทหารแล้วยังแบ่งเวลาบางส่วนเนี่ยมาเปิดกิจการเป็นเจ้าของร้านซ่อมรถจักรยานยนต์2สาขาซึ่งผม อาจจะมองด้วยซ้ำไปว่างานที่ดีที่สุดที่ผมรักแล้วก็สอบบรรจุเข้าไปในข้าราชการ สร้าง เลี้ยงชีวิตได้แต่สร้างชีวิตไม่ได้แต่งานเสริมที่ผมทำกลับเป็นรายได้หลักนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับก็คือ ในตอนที่เราลงทุนเริ่มต้นในการทำกิจการเนี่ยคือผมไม่มีทุนครับผมก็ต้องกู้มาลงทุนเหมือนกัน ทำให้ เพราะผมที่ผมกล้าที่กู้มาลงทุนเพราะผมรู้ว่าลงทุนแล้วมันได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่านะครับซึ่งทำให้เราสามารถที่จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกได้เยอะขึ้น แต่สิ่งหนึ่งที่ผมหายไปก็คือผมไม่มีเวลาครับแล้วก็ สุขภาพผมไม่ดีผมเริ่มเป็นกระดูกทับเส้นนะครับหลังจากที่เปิดร้านมา16 ปี แล้วก็ในวันที่ไม่รับโอกาสผ่านไปปีหนึ่งเพื่อนที่มาชวนเนี่ยมีรายได้มากขึ้นหลักแสนแต่ตัวผมเองเริ่มที่จะแสนสาหัสนะครับก็คือหมอต้องนัดผ่าตัด5 ครั้งแต่ผมไม่รับ การผ่าตัด ผมพยายามที่ใช้ทุกวิถีทางครับก็เลยโทรไปถามเพื่อนว่ามันมีอะไรบ้างที่พอจะดูแลสุขภาพได้บ้างก็ได้ทดลองสินค้าซึ่งมาตรฐาน NF ก็คือตัวสินค้าอัลฟาฟาตัวหนึ่ง แล้วก็ทำให้ผมรู้สึกว่ามันไม่เจ็บแล้วก็ได้ตามเข้าไปดูครับแล้วก็ได้เห็นแผนการตลาด ผมมองว่าถ้าแผนแบบนี้ มีระบบส่งเสริมแบบนี้มีทีมช่วยแบบนี้ แปลว่าผมปลดหนี้ได้ ซึ่งเหตุผลที่ผมมาทำแรกเริ่มเดิมทีก็คือว่าผมหนึ่งผมอยากรวย แต่การที่เรารับราชการกับงานประจำเนี่ยมันสามารถรวยไม่ได้เพราะผมดูจากรุ่นพี่ไม่มีคนรวย ก็เราก็จะกู้ทุก6 เดือนทุก6 เดือนนะครับแต่ถ้ากิจการนี้ธุรกิจนี้สามารถตอบโจทย์ก็คือสามารถทำเดือนละแสนได้ แล้วก็มีระบบที่ยอดเยี่ยมผมมองว่านี่ที่ผมมีจากการที่ผมทำธุรกิจข้างนอกแล้วก็จากการที่รับราชการและกู้ด้วยเนี่ยประมาณ4 ล้านถ้าในระบบถ้าผมไม่ทำธุรกิจ BUG ก็ นี่จะหมดที่อายุ65 ปีครับนั่นคือระยะเวลาของการใช้หนี้นั่นแปลว่าผมเกษียณหนี้ไม่หมดซึ่งมันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากยิ่งผมกำลังเริ่มสุขภาพไม่ค่อยดีด้วย นะครับแต่ถ้าผมรับธุรกิจนี้ได้เงินเดือนละแสน แล้วก็ ผมมั่นใจว่าการจ่ายแบบนี้สามารถปลดหนี้ได้นะระยะเวลาไม่เกินปี 2 ปีแน่นอนครับ แล้วก็ ในการเริ่มต้นทำธุรกิจคือผมเริ่มต้นลงโครงสร้างเนี่ยในเดือนแรก ผมมีผลลัพธ์ก็คือเป็นระดับ Leader Star มีรายได้ประมาณ 70,000 กว่าบาท ทำให้มีความรู้สึกว่าธุรกิจนี้มันเหมือนจะง่ายก็เลยใช้วิธีตัวเองนะครับ ผ่านไปอยู่เดือนที่ 20 ผมก็ยังเป็น Leader Star อยู่ชำนาญการ เพราะว่าเราใช้ระบบเราเอง นั่นทำให้ผมเริ่มมองว่าอีก 4 เดือนที่เหลือเนี่ยตามโครงการที่เพื่อนไปบอก 1 ไม่เกิน 2 ปีทำเงินแสน ผมเหลือเวลาแค่ 4 เดือนเพื่อพิสูจน์นะครับ ซึ่งเวลาไปเรียนหลักสูตรอะไรก็ตามนะผมต้องผ่านทุกหลักสูตร upline แนะนำให้เปลี่ยนครับให้เชื่อ upline แต่ผมก็เชื่อ upline ในเดือนนั้น แต่บังเอิญว่าผมก็เกิดอุบัติเหตุนะครับซี่โครงหักไป 3 ซี่แล้วก็หยุดพักโฆษณาไป 9 เดือน แล้วก็กลับมาใหม่ ในวันนั้นผมเริ่มต้นเป็นคนใหม่ครับเริ่มเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ upline บอกว่าถ้าคิดแบบเดิมๆอย่าหวังผลลัพธ์ใหม่นะครับให้ทำสิ่งที่ไม่เคยทำให้ฝืนๆมันจะได้ในสิ่งที่ไม่เคยได้ นะครับผมเชื่อครับ ในเดือนแรกผมเชื่อ upline ครับผมก็มีผลลัพธ์เป็น Leader Star Qualify ครับมีรายได้ประมาณ 70,000 กว่าบาทนะครับในเดือนที่ 2 ผมทำงานหนักมากขึ้นทางลึกช่วยทีมงาน ก็ ระบบ จ่ายผลตอบแทนครับแต่การลงมือทำอย่างทุ่มเทก็เป็นแสนแรกของผมที่ 111,589 บาท 33 สตางค์ครับระบบก็ท่าน CEO ท่าน MD ท่านประธานก็ จ่ายผมทุกบาททุกสตางค์ครับไม่เคยตกหล่นแต่ธุรกิจเราสุดยอดครับเมื่อลงโครงสร้างเสร็จแล้วแม้ 9 เดือนผมไม่ได้ทำแต่กลับมาใหม่เนี่ย ก็ไม่ต้องลงทุนเลยแม้แต่บาทเดียวครับก็แค่เรียนรู้ให้มากขึ้นกับ upline นะครับ